สมัครสมาชิกเวอร์ชันใหม่กับดรอปลิสสามารถทำด้วยตัวเองง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันดรอปลิสทำยังไงมีวิธีและขั้นตอนอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะเข้าแอปพลิเคชันดรอปลิแล้วไปที่หน้าบัญชีคลิกสมัครสมาชิกค,คลิกเมนูลงทะเบียนช่องทางในการลงทะเบียนจะมีให้เลือก2ช่องทางดังนี้ 1. เลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์2เลือกลงทะเบียนผ่านอีเมล กรณีเลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรกรอกเบอร์โทรศัพท์กดรับ OTP ระบบจะส่งข้อความไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนนำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้องเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์กรอกรหัสแนะนำถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนได้ค่ะผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้บริการดอปลิชให้ครบถ้วนเมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าวกดยอมรับ กดลงทะเบียนกรณีเลือกลงทะเบียนผ่านอีเมลเลือกประเทศที่พักอาศัยสำหรับผู้ใช้งานที่พักอาศัยนอกเหนือจากตัวเลือกที่มีให้กดเลือกเป็นประเทศอื่นๆกรอกอีเมลที่ใช้งานได้ในปัจจุบันกดรับ OTP ระบบจะให้ยืนยันการสมรัครซึ่งสามารถรับรหัสได้จากอีเมลที่ผู้ใช้งานใช้ลงทะเบียนนำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้องเพื่อยืนยันอีเมล ผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกําหนดในการใช้บริการดอบลิชให้ครบถ้วนเมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าวกดยอมรับกดลงทะเบียนหลังจากที่ผู้ใช้งานกดลงทะเบียนให้ผู้ใช้งานกําหนดรหัสผ่านใหม่และกรอกยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งให้ตรงกันโดยเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านนีดังนี้รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย6ตัวรหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ รหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กรหัสผ่านต้องมีตัวเลขรหัสผ่านต้องตรงกันจากนั้นกดบันทึกจากนั้นให้ผู้ใช้งานเข้าไปกรอกรหัสแนะนำหรือสแกน QR วอารโค้ดผู้แนะนำกับน้องโทมุในหน้าบัญชีถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำให้สอบถาม QR วอาโค้ดหรือรหัสแนะนำจากสมาชิกที่แนะนำแอปพลิเคชันดอปลิชให้กับคุณหรือติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ เมื่อกรอกหัสแนะนำหน้าจอจะแสดงข้อมูลสมาชิกที่แชร์รหัสแนะนำให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลระบุตัวตนหากข้อมูลถูกต้องกดยืนยันได้เลยค่ะเรียบร้อยลงทะเบียนสำเร็จเพียงเท่านี้คุณก็เป็นสมาชิกกับแอปพลิเคชันดอบลิทได้แล้วสั่งซื้อสินค้าได้เลย